นี่คงเป็นอีกครั้งที่การพัฒนาและการบ่อนทำลายมีความหมายห่างกันเพียงเส้นกั้นบางๆเท่านั้น โครงการปรับปรุงทางเท้าโดยรอบวังสวนจิตรลดา มีการทำพื้นดาดแข็งเพิ่มเติมจากพื้นลาดยางเดิม ตอนนี้การก่อสร้างเดินหน้าไปพอสมควรแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าความสวยงามของทางเท้าที่กำลังเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนั้น จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่มากกว่าที่ตาเห็น โดยเฉพาะกับต้นไม้โดยรอบบริเวณนี้ หลายครั้งที่เราเห็นหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นไปเพื่อให้พื้นที่สาธารณะนั้นเกิดความสวยงามร่มรื่นน่าใช้งาน แต่แล้วกลับกลายเป็นการทำทารุณกรรมต้นไม้ใหญ่ เหมือนอย่างที่ถนนรอบๆพระตำหนักจิตรลดาและโหฐานตอนนี้ครับ วันนี้ยังมีผู้คนจำนวนมากเข้าใจผิดอยู่ว่าต้นไม้ใหญ่นั้นมีรากแก้วอย่างลึกลงในดิน แต่จริงๆแล้วในเขตร้อนชื้นที่มีระดับน้ำใต้ดินตื้นอย่างกรุงเทพ ต้นไม้ใหญ่จะยืนต้นสมบูรณ์ได้ด้วยการยึดของรากแขนงผิวดิน ซึ่งหากถูกตัดไปแบบนี้ก็จะล้มลงในที่สุด
เลยต้นนี้ยังตรงอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นต้นที่เอียงอยู่แล้วเนี่ยรับรองว่าไม่นานล้มคือที่ธรรมศาสตร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ศูนย์รังสิตอะค่ะเพิ่งมีหางนกยูงล้มแล้ว
ครับ อ๋อที่เป็นข่าวมา ครับ
แถบที่เขาเหลือเป็นดินเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยข้างนึงเป็น curve ข้างนึงเป็นทางเดินคอนกรีต
แสดงว่าต้นนี้ในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะเอียงมา
ใช่ค่ะมีแนวโน้ม
ฝั่ง
ตอนนี้ตอนนี้ใช่อยู่แล้ว
ต้นนี้เนี่ยถ้ารากอันนั้นโดนขนาดนี้แล้วเทคอนกรีตทับลงไปเนี่ยโอ้โห
อย่างนี้ถือว่าโคม่าไหมฮะ
โคม่าแล้ว
ค่ะโคม่า โคม่ามาก
มีวิธีการมากมายในการทำทางเท้าให้ชิดกับต้นไม้ใหญ่ได้ โดยไม่ต้องตัดรากต้นไม้ โดยการยกพื้น วางแผ่นคอนกรีตลงบนโครงสร้าง และยังทำให้น้ำซึมผ่านลงดินได้อีกด้วย การปรับปรุงทางเท้ารอบวังสวนจิตรลดา เป็นหนึ่งภาพสะท้อนปัญหาการพัฒนาภูมิทัศน์ในประเทศไทย นอกจากวิสัยทัศน์ องค์ความรู้ การวางแผน ยังต้องมีการประสานงานกัน ตั้งแต่รัฐบาล หน่วยงานท้องถิ่น ประชาชน และกลุ่มวิชาชีพที่เกี่ยวข้อง อย่างภูมิสถาปนิก ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ขณะที่งานออกแบบภูมิทัศน์พื้นที่สาธารณะของไทย กลับตกเป็นหน้าที่ของหน่วยงานด้านโยธาเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้หลายครั้ง การพัฒนาส่งผลกระทบต่อพื้นที่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
ต่างๆนี่มันมีมิติที่ต้องมองเยอะ แล้วเราจะจำเป็นต้องใช้ นักวิชาชีพ ที่สากลโลกเขาใช้กัน อย่างนี้ก็ ความเสียหายก็น้อยนะแต่ของเราเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่การวางแผน เราไม่ให้ ความสำคัญของการวางแผนล่วงหน้าเลย อย่างที่ว่าเนี่ยคนรู้ ไม่ได้ทำ คนทำเนี่ยไม่รู้ คนที่อยู่ในงานเนี่ยไม่รู้
อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาวิเคราะห์คือ หน่วยงานรัฐอาจมองว่าการออกแบบโดยภูมิสถาปนิกมีความซับซ้อน ใช้งบประมาณสูงกว่า และมีงานเทคนิคที่ยุ่งยาก ประกอบกับข้อจำกัดที่ต้องดำเนินการทันทีเมื่อได้รับงบประมาณ จึงมีการก่อสร้างโดยผู้รับเหมาที่ไม่ชำนาญ
นี่ควรจะต้องส่งเสริมพวกรุกขกรรมที่กำลังกระทำอยู่ให้มากขึ้น แล้วฝ่ายผู้รับเหมาภูมิทัศน์เนี่ยควรจะให้เขารวมตัวตั้งเป็นสมาคม เขาจะได้กรองกันเองอะไรกันเองเวลานี้อยู่ดีๆใครก็ไม่รู้ใครอยากเป็นผู้รับเหมา ได้หมดอะ
ด้วยเนี่ยสมาคมภูมิสถาปนิกก็มีผู้เชี่ยวชาญมีฝ่ายวิชาการที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำเบื้องต้นแล้วถ้าต้องการผู้ออกแบบจริงจังเนี่ยเราก็สามารถที่จะแนะนำได้ว่าควรที่จะหาได้อย่างไรบ้างแล้วก็อาจจะแนะนำให้ว่ามีใครสนใจบ้างนะคะซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นความร่วมมือจริงๆแล้วทุกๆภูมิสถาปนิกทุกคนในประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่าจริงๆแล้วอยากทำให้พื้นที่สาธารณะดีขึ้น
การออกแบบและพัฒนาพื้นที่สาธารณะ ถือเป็นภาพสะท้อนคุณภาพและความเจริญของเมืองอีกทางหนึ่ง นอกจากความเรียบร้อยเป็นระเบียบ เมืองที่สวยงามยังมีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยว ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทางอ้อม แน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย การให้ความสำคัญกับความรู้เชิงภูมิสถาปัตยกรรม ในการพัฒนาพื้นที่สาธารณะ ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง โดยเฉพาะกับเมืองที่ใช้งบประมาณดูแลพื้นที่สาธารณะกว่า สองพัน ล้านบาทต่อปี อย่างกรุงเทพมหานคร ความคุ้มค่าและความยั่งยืนดูจะเป็นสองคำถามที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง หากการพัฒนายังคงดำเนินไปแบบเดิมๆ อย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้